หลายปีมานี้เราได้เห็นข่าวคราวหลายชาติที่เปิดโครงการส่งยานไปสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์กัน ตั้งแต่จีนที่ประสบความสำเร็จในการส่งยานไปลงยังด้านไกลของดวงจันทร์ได้เป็นชาติแรก และมีโครงการกลับไปเก็บตัวอย่างพื้นผิวกลับมาวิเคราะห์อีกด้วย เรื่อยมาจนถึงองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาของสหรัฐอเมริกาที่จะส่งมนุษย์อวกาศไปลงบนดวงจันทร์อีกครั้งหลังจากที่เคยประสบความสำเร็จส่งมนุษย์ไปเดินบนพื้นผิวดวงจันทร์มาแล้วในโครงการอพอลโลในอดีต ทางด้านรัสเซียเองก็ยังคาดหวังจะส่งมนุษย์ไปลงบนดวงจันทร์ให้ได้ก่อนหน้าที่โครงการของสหรัฐอเมริกาจะประสบผลสำเร็จ หรือสหภาพยุโรปเองก็เตรียมส่งยานไปสำรวจดวงจันทร์ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เพื่อมองหาน้ำในสภาพเยือกแข็งที่บริเวณใกล้ขั้วใต้เช่นเดียวกัน ดวงจันทร์มีอะไร ทำไมถึงอยากไปกันนัก ดวงจันทร์ไม่เพียงแต่ไม่มีชั้นบรรยากาศและไม่มีออกซิเจนเท่านั้น อุณหภูมิบนพื้นผิวยังแตกต่างกันอย่างมากในตอนกลางวันกับกลางคืน กลางวันอาจร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนกลางคืนก็ลดลงถึงติดลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส แต่ถ้าการขาดอากาศหายใจกับอุณหภูมิสุดโต่งแบบนั้นยังทำให้ตายไม่ได้ มนุษย์ก็ยังต้องเผชิญกับการถล่มของอุกกาบาตน้อยใหญ่ หรือการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ที่ถึงตายอย่างแน่นอน แต่ถ้าคนเราจำเป็นต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนนั้นไม่วันใดก็วันหนึ่งข้างหน้า เราก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าทำอย่างไรถึงจะรับมือและเอาชนะอันตรายที่ถึงแก่ชีวิตเหล่านี้ได้ ไม่เพียงแต่เท่านั้นเรายังต้องมีที่พักอาศัยบนนั้น ต้องมีอากาศสำหรับหายใจ ต้องมีอาหารและพลังงานโดยเฉพาะพลังงานสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงจรวดในการเดินทางกลับโลก หรือสำหรับเดินทางไปต่อยังจุดหมายปลายทางอื่นๆในห้วงอวกาศต่อไป ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องมีแหล่งทรัพยากรเพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านั้นของเราให้ได้ค่ะ เพราะเราไม่สามารถนำพาทั้งหมดขึ้นไปจากโลกของเราพร้อมกับตัวเราได้ นับเป็นต้นทุนที่มหาศาลจนเกินไป ดังนั้นแหล่งทรัพยากรที่ดีที่สุดก็คือบนพื้นผิวดวงจันทร์นั่นเอง แต่ถ้าต้องการนำทรัพยากรทั้งหลายบนดวงจันทร์มาใช้ มนุษย์ก็จำเป็นต้องไปตั้งหลักแหล่งอยู่บนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการปักหลักชั่วคราวหรือถาวรก็ตาม เพื่อนำเอาสรรพสิ่งทั้งหลายที่อาจมีอยู่ในชั้นพื้นผิวของดวงจันทร์หรือว่าลึกลงไปมากกว่านั้นขึ้นมา เปลี่ยนมันให้อยู่ในสภาพที่มนุษย์เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนสำหรับหายใจ เป็นไฟฟ้าหรือเป็นวัสดุสำหรับก่อสร้างและเชื้อเพลิงจรวดก็ตามที การขึ้นไปตั้งหลักแหล่งเพื่อทำเหมืองบนดวงจันทร์จนประสบผลสำเร็จนั้น จะส่งผลประโยชน์อื่นๆให้เกิดขึ้นตามมาอีกมากมายค่ะ ตัวอย่างเช่นทำให้นิคมบนดวงจันทร์ดังกล่าวสามารถกลายเป็นฐานเพื่อการฝึกฝนและเตรียมการสำหรับภารกิจสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่ไกลออกไป เช่นดาวอังคารเป็นต้น ต่อมาคือการพัฒนาที่พักและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรบนดวงจันทร์ เป็นไปได้สูงมากที่จะก่อให้เกิดนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่หายากขึ้นมาอีกมากมาย ที่สามารถนำมาปรับใช้หรือทำให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์และโลกของเรา นอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสไม่น้อยที่สินแร่หรือวัสดุที่ผลิตได้บนดวงจันทร์นั้นอาจจะมีมากและคุ้มค่าพอต่อการส่งกลับมาใช้ประโยชน์บนโลกอีกด้วย ตัวอย่างสินแร่ที่มีค่าที่เชื่อกันว่ามีอยู่บนดวงจันทร์ ก็อย่างเช่นฮีเลียมสามที่เป็นไอโซโทปซึ่งไม่แผ่กัมมันตภาพรังสีของฮีเลียม ซึ่งสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเตาปฏิกรณ์ปรมาณูฟิวชั่น เพื่อผลิตพลังงานได้เป็นจำนวนมหาศาล แต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยนิดเป็นต้น ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างก็คือเพื่อลดต้นทุน สร้างโอกาสและความสะดวกในการสำรวจห้วงอวกาศลึกไกลออกไปจากโลก ในอนาคตดวงจันทร์จะเป็นฐานที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ สินแร่และอะไรอีกหลายอย่างบนดวงจันทร์ก็จำเป็นต่อการสร้างฐานที่มั่นดังกล่าว การสำรวจดวงจันทร์อย่างจริงจังเพื่อนำไปสู่เป้าหมายดังกล่าวนี้จึงจำเป็นจะต้องมีขึ้น ดังนั้นใครถึงก่อนประสบความสำเร็จก่อนก็ย่อมฉกฉวยโอกาสได้ก่อนและก้าวไปไกลกว่าชาติอื่นๆนั่นเอง ทางด้านองค์การนาซาของสหรัฐอเมริกาจะเริ่มโครงการ Artemis และกำลังสนับสนุนภารกิจอีกหลายอย่างในการส่งอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆขึ้นไปยังดวงจันทร์เพื่อให้มนุษย์อวกาศได้ใช้งานในอนาคต ส่วนอินเดีย ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลีใต้ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่างก็มีภารกิจมุ่งหน้าไปดวงจันทร์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายบริษัทที่จะมีภารกิจเยือนดวงจันทร์ด้วย ภารกิจเหล่านี้ล้วนเป็นการเดินทางไปยังอวกาศโดยไม่มีมนุษย์ไปด้วย และส่วนใหญ่จะเป็นการวางพื้นฐานสำหรับการส่งมนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ในอีกไม่ถึงสิบปีข้างหน้านี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดค่ะ การตั้งสถานีอวกาศบนดวงจันทร์เป็นเพียงก้าวหนึ่งของเส้นทางในการปฏิบัติภารกิจส่งคนไปยังดาวอังคารเท่านั้น โครงการอวกาศ Artemis ของนาซามีเป้าหมายในการส่งมนุษย์กลับขึ้นไปยังดวงจันทร์ให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาภารกิจ Artemis วันจะเริ่มเตรียมวางรากฐานสำหรับเป้าหมายที่ท้าทาย ภารกิจนี้จะไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วย มีแต่เพียงหุ่นจำลองมูนิคินที่นั่งในที่นั่งผู้บัญชาการยาน Artemis วัน นี่เป็นหุ่นจำลองเหมือนคนจริงที่ตั้งชื่อตามอาร์ทูโร แคมโพส ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการนำยานอพอลโล สิบสาม เดินทางกลับสู่โลกได้อย่างปลอดภัย บทบาทของแคมโพสจะเป็นการทดสอบชุดอวกาศแบบเดียวกันที่จะให้มนุษย์อวกาศบนยาน Artemis ใช้ระหว่างปฏิบัติภารกิจ ระบบการปล่อยตัวสู่อวกาศ เอส แอล เอส ระบบใหม่ของนาซาซึ่งใช้จรวดที่ทรงพลังที่สุดในโลกนำส่งยานอวกาศโอไรออนขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์เพื่อทดสอบความปลอดภัยของยานอวกาศที่จะให้ลูกเรือขึ้นไป นาซาจะศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับโลกกันความร้อนของยานโอไรออนระหว่างการกลับสู่โลกด้วยความเร็วสูง ซึ่งจะทำให้มีอุณหภูมิสูงเกือบ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส วัตถุประสงค์ของภารกิจนี้ก็คือการทำให้มั่นใจว่ามนุษย์อวกาศจะมีความปลอดภัยในการเดินทางในอนาคต นอกจากนั้นอีกหลายชาติและหลายบริษัทต่างก็ให้ความสนใจกับดวงจันทร์ไม่ใช่น้อย บางแห่งจะทำการวิจัย และอีกหลายแห่งก็จะส่งเสบียงและอุปกรณ์ต่างๆขึ้นไป สองปีหลังจากที่ภารกิจเดินทางไปยังดวงจันทร์ล้มเหลว องค์กรวิจัยอวกาศของอินเดียกำลังวางแผนที่จะปฏิบัติภารกิจสำรวจดวงจันทร์ที่มีชื่อว่าจันทรายาน สาม อินเดียจะส่งยานอวกาศลำนี้ซึ่งขนส่งโรเวอร์ที่จะเดินทางเคลื่อนที่ไปบนพื้นผิวดวงจันทร์และแลนเดอร์ที่จะอยู่นิ่งประจำจุดในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ส่วนทางด้านญี่ปุ่นก็มีโครงการที่ท้าทายเกี่ยวกับดวงจันทร์ถึงสองโครงการในปีนี้ องค์การสำรวจอวกาศแห่งญี่ปุ่นก็ได้ส่งแลนเดอร์ซึ่งเป็นยานอวกาศที่แล่นลงจอดบนดวงจันทร์ขึ้นไปบนดวงจันทร์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยมีชื่อว่าสลิม หรือแลนเดอร์อัจฉริยะเพื่อการสำรวจดวงจันทร์ มันจะสาธิตเทคนิคการลงจอดบนดวงจันทร์อย่างแม่นยำและจดจำปล่องบนดวงจันทร์ด้วยการใช้เทคโนโลยีจากระบบการจดจำใบหน้า กล้องโทรทัศน์อวกาศ เอ็กซ์ อาร์ ไอ เอส เอ็ม หรือภารกิจสเปกโตรสโคปและการถ่ายภาพเอ็กซเรย์จะถูกส่งขึ้นไปพร้อมกับยานลำนี้ด้วย ส่วนบริษัทด้านอวกาศของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า iSpace จะส่งแลนเดอร์ขึ้นไปยังดวงจันทร์ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง Mission One เป็นส่วนหนึ่งของ Hakuto R ซึ่งเป็นโครงการสำรวจดวงจันทร์เชิงพาณิชย์ของจาซาโดยจะมีการส่งหุ่นยนต์สำรวจสองตัวขึ้นไปด้วย ส่วนภารกิจสำรวจดวงจันทร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ของรัสเซียมีชื่อว่าลูน่า ยี่สิบห้า ซึ่งมันเป็นภารกิจเดินทางสู่พื้นผิวดวงจันทร์ภารกิจแรกของรัสเซียในรอบ สี่สิบห้า ปี และจะเป็นภารกิจแรกที่จะแล่นลงจอดบนขั้วใต้ของดวงจันทร์ โดยจุดนี้เป็นบริเวณที่นาซากำลังพิจารณาและจะส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์ องค์การอวกาศแห่งรัสเซียมีกำหนดที่จะปฏิบัติภารกิจนี้ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ นอกจากนั้นสถาบันวิจัยการบินอวกาศสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเป็นองค์การอวกาศของเกาหลีใต้ ก็จะส่งยาน เค พี แอล โอ ไปยังดวงจันทร์ในอีกหนึ่งเดือนหลังจากนั้น นั่นก็คือเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ด้านบริษัทเอกชนหลายแห่งก็มีแผนที่จะเดินทางไปยังดวงจันทร์เช่นกัน ในโครงการของนาซาที่ชื่อว่าบริการขนส่งไปดวงจันทร์เชิงพาณิชย์ โดยบริษัทต่างๆจะแข่งขันกันในการให้บริการขนส่งไปยังพื้นผิวของดวงจันทร์ ภารกิจเหล่านี้หลายภารกิจมีเป้าหมายในการสำรวจสภาพแวดล้อมบนดวงจันทร์ โดยมีจุดประสงค์ในการที่จะหาวิธีปกป้องลูกเรือและอุปกรณ์จากสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างฝุ่นบนดวงจันทร์และลมสุริยะที่รุนแรง ภารกิจเหล่านี้จะเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทดสอบอุปกรณ์ต้นแบบ และทำการทดลองที่พวกเขาอาจจะใช้ในการสร้างทรัพยากรต่างๆอย่างน้ำขึ้นมาได้ เราต้องการที่จะมั่นใจว่าเครื่องจักรเหล่านี้ทำงานได้ก่อนที่เราจะส่งลูกเรือของเราขึ้นไปที่นั่น ซึ่งจำเป็นจะต้องพึ่งพาเสบียงอันมีค่าต่างๆที่พวกมันสร้างขึ้น สุดท้ายแล้วเสบียงเหล่านี้อาจจะถูกใช้ในการผลิตเชื้อเพลิงที่จำเป็นในการปฏิบัติภารกิจเดินทางสู่ดาวอังคารต่อไป ดวงจันทร์ยังทำหน้าที่เสมือนอุปกรณ์ทดสอบเทคโนโลยีต่างๆที่เราต้องการนำไปใช้บนดาวอังคารในสักวันหนึ่ง มันใกล้โลกเรามากกว่า ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่สามวัน แทนที่จะต้องใช้เวลาขั้นต่ำหกเดือนในการเดินทางไปถึงดาวอังคาร ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว